18 สิงหาคม 2563 ครับ สวัสดีครับ พบกับครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับบรรยากาศของฝนโปรยปลายนะครับ ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นลงนะครับฝนคงจะ ตกนะครับ ก็ตกไม่มากมั้งนี่ดูสถานการณ์แล้ว นะครับ ก็เพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตสถานการณ์การ สลายนิ่วให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่มีคู่ชีวิตดีๆนะครับ โดยเฉพาะคุณเมียนะครับ ที่วันนี้ ลาโรงเรียนเหมือนกัน ผมก็ได้ลานะครับ โรงเรียนเพื่อเดินทางไป ลุ้นผล CT สแกนแล้วก็ ผลการเอ็กซเรย์ ไตวันนี้นะครับ แล้วก็ผลการตรวจปัสสาวะรวมไปถึงผลการตรวจเลือดต่างๆด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ในช่วงที่ไปฟังผลนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับไป ก่อนอื่นจะเล่าเดี๋ยวเราก็ ให้ดู ครูดวงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแล้วครับ <laughs> พอดี ไม่อยากกวนพอดีแฟนเขาทำงานนะครับพอดีเขาจะต้องให้การบ้านเด็กทาง ออนไลน์ด้วยนะครับ ก่อนลาพรุ่งนี้อีกวันนะครับ จะไปพรุ่งนี้อีกวันเดี๋ยวทำไม ถึงต้องไปพรุ่งนี้อีกวัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะครับ เมื่อเช้าที่ไปแล้วก็ไปฟังผลตรวจนะครับ CT สแกน ที่ผมลงคลิปไปครั้งก่อนนะครับ ที่มีเรื่องของการ CT สแกนแล้วก็ผลตรวจเลือดต่างๆ ปรากฏว่าวันนี้ ก็ค่อนข้างดีใจนะ ที่ นะครับค่อนข้างดีใจที่ไม่ได้โรคเพิ่มนะครับ ตับไตไส้พุงก็ยังดีอยู่ เพราะว่าอวัยวะช่องท้องนี่ก็ยังถือว่าใช้งานได้นะครับ แต่ก็ต้องเป็นบทเรียนนะครับว่า ถ้าไม่อยากคิดมากก็ต้องทำตัวดีๆ อย่าไปทำตัวที่แบบว่าอยากกินอะไรก็กินตามอำเภอใจ คงไม่ใช่นะครับ ทีนี้ก็คงจะต้องรักษาสุขภาพมากขึ้นนะครับ ทีนี้ วันนี้ไปฟังผลก็ ดีใจในส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องของไต ก็ ยัง ไม่สบายใจ เพราะว่าการสลายนิ่วไปครั้งก่อนจากก้อนหนึ่งนะครับ จากก้อนหนึ่ง ที่มีความยาว 1.8 เซน แต่ตอนนี้ ก็ดีใจที่ มันแตกออกมา แตกออกจากไตจากกรวยไตแล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงเซนแต่มันเคลื่อนที่ลงมานะครับ เคลื่อนที่เนี่ยเป็นรูปไตใช่ไหมครับ มันเคลื่อนที่ลงมา อยู่ ก้นไตแล้วตอนนี้เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงเซน จากกรวยนะครับ จาก กรวยไตที่มันเป็นท่อไตแล้วมีอยู่กรวย ตอนนี้มันสลายปึ้งมันก็พังทลายลงมาเหมือนก้อนหินเนี่ยแตกลงมา ก้อนที่มันเหลือประมาณสัก ไม่ถึงเซนเนี่ยมันจะมากองอยู่ในไต อีกประมาณสักสองไอ้เยอะพอสมควรมันจะอยู่ในท่อไตทีเนี้ย คือมันหลุดมาแล้วมันขับไม่ออก ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันขับไม่ออก มันอาจจะเป็นเพราะเรากินน้ำน้อยไหมผมบอกเลยไม่ผมไม่ได้กินน้ำน้อยนะครับ ผมกินน้ำมากทุกวันแล้วก็พยายามจะฉี่บ่อยๆ ให้มันกินลงไปกินลงไปแต่ปรากฏว่ามันไม่ออกครับมันไปค้างอยู่ในลำท่อครับท่อไต ค้างอยู่ประมาณ2จุดนะครับ หมอก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้ ก็จะนำไป จองคิวสลายเลยผมบอกว่าหมอว่าพรุ่งนี้เลยได้ไหมผมก็บอกกันเอาเลยครับได้เลยจัดไปพรุ่งนี้ก็ต้องไปอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เล่าให้ฟัง นะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับใครที่บอกว่าสลายนิ่วแล้วมันหาย อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ บางคนต้องไปตรวจซ้ำนะครับตรวจค่าเลือดไตซ้ำตรวจ ปัสสาวะซ้ำนะครับแล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์นะครับ ถ้าบางคน ไม่ต้อง CT scan บางคนไม่ต้อง CT ก็ได้ หรือไปเอ็กซเรย์เพิ่มเอาว่ามันหายหรือยัง นะครับแต่ของผมมันเช็คหมดเลยนะครับว่าเลือดมันปัสสาวะมันออกมาจากที่ไหนอย่างไรแต่ปรากฏว่าอวัยวะอื่นไม่ผิดปกตินะครับแต่มีที่ผิดปกติก็คือไตนี่แหละ แล้วครั้งก่อนมันมีก้อนเดียวแต่ตอนนี้มัน กระจายไปหลายก้อนมากทำให้ มันต้องคิดเยอะขึ้นนะมันยังไงล่ะ คือแทนที่จะวันนี้จะโล่งแต่กลับเอ้ยทำไมมันจะยากกว่าเดิมวะต้องมา สลายเป็นจุดอีกเหรอ พอสลายเป็นจุดไม่พอนะฮะ ทำไงต่อ ต้องรอลุ้นว่าสลายไอ้เนี่ยพรุ่งนี้จะไปสลายนิ่วเนี่ยมันจะหลุดหมดไหมถ้าไม่หมด ก็ต้องทำการผ่าตัดสองกล้องไปเรื่อยๆตามลำ ตามเขาเรียกว่าท่อไตโป๊ไปแล้วก็ไป ในไตอีกโอ้ยงานงอกเลยครับพี่น้องครับ นะ แต่ถ้า ใครจะผ่าตัดเลยก็ได้นะผมว่าก็ดีเลยแต่มันจะเจ็บตัวหน่อยแต่หมอบอกว่า ก็มันก็คงจะดีกว่าผ่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าการผ่าก็ อาจจะในเรื่องของหลายๆอย่างมั้งครับเนาะก็คงจะ รู้กันว่าการผ่ามันก็เป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนี่แหละสำหรับคนที่ สลายนิ่วไตมาแล้วก็ตรวจซ้ำนะครับไปตรวจพบแพทย์เพิ่มเติมนี่จะเป็นยังไงอันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์เช่นเคยวันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับเอ่ยคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย